แม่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 คุณหญิงที่ไหนมากวาดคะ อีคนขยันเอ้ยเป็นคุณหญิงของชูชกอย่างไร ไม่มีคนช่วยทำงานงกๆคนเดียว อีไปไม่กลับ อีหลับไม่ตื่นอีมือไม่มีอีปากเป็นน้ำจืดอีดำปากเป็ดอีเห็ดต้มยำหน้าไม่มึงตูดดำไม่สี
นี่ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว น้องจะไม่ทำงานบ้านงานเรือนอีกแล้ว
โอ้ แม่ยอดรักของพี่ มีเรื่องอันใดบอกพี่ชูมาเถิด
ก็พวกชาวบ้านน่ะสิ มันมารุมด่าว่าน้อง
พวกมันรุมด่าน้องอมิตดาของพี่ว่าอย่างไร พี่จะจัดการพวกมันเอง
พูดแล้วก็น่าเจ็บใจยิ่งนัก มันด่าน้องว่าอีนางพูดดีอีไม่มีคนช่วยอีไม่มั่วผู้ชาย
หรอ มันเจ็บมากนักนะ เจ้าอย่าไปสนใจเลย พวกนั้นคงอิจฉาเรา
ไม่รู้แหละ ยังไงพี่ก็ต้องไปหาทานมาให้น้อง ไม่งั้นนะ น้องจะหนีกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ของน้องชะ
อย่าพูดคำว่ากลับบ้านเลย จะให้พี่หาท่านมาจากที่ใด จะให้พี่ใช้เงินทองซื้อมาหรือ
แล้วทำไมพี่ต้องใช้เงินซื้อด้วยล่ะ อืมพระเวสสันดรก็ไปจำศีลที่เขาวงกตพี่ก็ไปเอาพระโอรสและพระธิดาของพระเวสสันดรมาเป็นทาสให้น้องสิ
โหเมียรักของพี่ พี่เห็นแก่เจ้าเป็นเมียที่พี่อยากได้ เจ้าอยากได้อะไรพี่ก็จะมาหามาให้ แม้จะยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน
อืมพี่คิวของน้องน่ารักที่สุดเลย
ไอ้แก เจ้าเป็นใครพอเหตุใดถึงมาที่นี่
ช้าก่อนช้าก่อน
ตายเถอะ
อย่าทำใจร้อนไปเลยไอ้หลานชาย ตานี่แหละ จะไปเข้าเฝ้าพระเวสสันดร
เจ้าเนี่ยนะ แล้วมีอันใดจะมายืนยัน
บอกทางข้ามา
ได้ ไปตรงนี้นะ เดินตรงนั้น เดินไปตรงนู้น อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็อย่างนั้นอย่างงู้น เฮ้ย
ถ้าขอตอนนี้คงไม่ได้แน่ รอนางมัทรีเข้าไปในป่าดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยเข้าไปใหม่ พระนะท่านใช่พระเวสสันดรหรือไม่
ปล่อยข้าข้าขวางข้าทำไม ข้าต้องไปเจอลูก อนุโมทนาบุญ.